คมปัญญาตัดกิเลส พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง จงลับกริชแห่งปัญญาให้คมกริบ แม้ยามหยิบมาใช้จึงส่งผล ตัดกิเลสอวิชชาในบัดดล มิต้องว่ายเวียนวนแม้ในคะนึง แต่ห้วงกริชมักมีสองคมให้พรั่นจิต หากใช้ผิดตัดเส้นชีวิตที่เฝ้าขึง จึงหวังศิษย์ลดความคิดที่ดื้อดึง ข้านี้จึงวางใจให้ศิษย์เดิน นานๆครั้งก็ดูศิษย์เดินถึงไหน รักสบายบำเพ็ญยังมัวเขิน เพราะเจ้าคิดว่าตนเป็นส่วนเกิน พินิจเพื่อดำเนินถูกแลควร ใช้ใจอะไรต้อนรับอาจารย์ ใจที่เป็นพุทธะหรือใช้ใจธรรมะ หรือจิตใจนั้นมีอยู่สองอย่างคือ จิตใจที่มีความเป็นคนสูง กับอีกใจหนึ่งเป็นจิตใจที่มีความเป็นธรรมะ แล้วใจของศิษย์เป็นจิตใจประเภทไหน ปกติแล้ว ทุกๆวันที่เราดำรงชีวิตมา ไม่ว่าศิษย์จะมีชีวิตอยู่เป็นสิบสิบปีที่ผ่านมาก็แล้วแต่ ศิษย์นั้นได้ใช้ใจของความเป็นคน อันได้แก่ ใจที่เป็นคนประเสริฐ เป็นผู้ที่เอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อโลก เป็นคนที่มีความเมตตา แล้วก็ไม่เมตตาบ้าง ชอบทำทำหยุดหยุด ใจประเภทที่สอง คือใจของธรรมใช่หรือเปล่า ใจของความเป็นคน แยกออกมาเป็นใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเมตตา แต่ชอบทำทำหยุดหยุด กับประเภทที่สอง หมายถึงใจที่มีความร้ายอยู่มากมายใช่หรือไม่ เคยเห็นตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่ฆ่ากันตายไหม ไม่ใช่ว่าเขานั้นจะไม่มีความดีเอาเสียเลย แต่ว่าได้มีใจสิ่งร้ายครอบงำจิตใจในส่วนที่ดีใช่หรือเปล่า จิตใจอย่างที่สองเป็นจิตใจแบบไหน จิตใจธรรมะเป็นจิตใจประเภทไหน มีเมตตา มีความเที่ยงธรรม จิตใจที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน ใจที่เป็นธรรมชาติ ศิษย์ตอบได้ดี แต่ถ้าหากไม่มีการใช้ปัญญาของเราออกมาคิดเสียบ้าง อาจารย์สอนอะไรไปก็จะลืมหมดใช่หรือเปล่า จบจากสามวันนี้แล้ว หากศิษย์ตั้งใจจะศึกษาต่อไป อาจารย์ก็จะพูดให้มากหน่อย เพื่อให้ศิษย์ได้เก็บเอาไปคิดมากๆ ว่าใจของธรรมะเป็นเช่นไร โดยมากแล้ว บอกว่าใจธรรมะคือใจดี แต่ดีและร้ายเป็นสิ่งคู่กัน เหมือนดำกับขาว ทั้งดำและขาวเป็นสีไหม สีขาวเป็นสีเหมือนกันใช่หรือไม่ อาจารย์บอกว่า ใจของธรรมคือ ใจที่อยู่เหนือสองสิ่งนี้ เชื่อไหม ในธรรมที่ศึกษากันอยู่ ทุกอย่างที่คนเอามาพูด คือสิ่งที่เป็นสีขาว ซึ่งหมายถึงสิ่งที่ดี ให้ศิษย์เอาไปปฏิบัติ แต่ถามว่าสีขาวยังเป็นสีหรือไม่ ก็ต้องตอบว่าเป็นสี เพราะฉะนั้น ในสีขาวก็ยังเป็นสิ่งที่ขุ่นอยู่ แต่ธรรมะอยู่เหนือกว่านั้น การบำเพ็ญธรรมจึงต้องกลับไปสู่ใจธรรมะ หมายความว่าใจที่อยู่เหนือดำเหนือขาวไปแล้ว เข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดไหม คนที่เข้าใจ เข้าใจจริงหรือไม่ ใจธรรมะนั้นไม่มีคำว่าขาว ไม่มีคำว่าดำ เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่ใส ไม่มีสีเป็นกลางๆ และอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ที่จริงศิษย์ของอาจารย์คนนี้พูดได้ดีแล้ว หากมีเส้นอยู่เส้นหนึ่ง เส้นนี้มีหัวท้าย แล้วตรงกลางเส้นล่ะ ก็ยังอยู่ในเส้นนี้ แสดงว่ายังไม่พ้นไปจากเส้นนี้ใช่หรือไม่ สิ่งที่อาจารย์จะพูดก็คือ ธรรมะเป็นสิ่งที่ใช้จิตของเราเป็นผู้ตรึกตรอง อธิบายเป็นคำพูดได้ยากยิ่ง เพราะฉะนั้นศิษย์ของอาจารย์ที่ยังไม่เข้าใจ ศิษย์นั้นจะต้องใช้จิตลองไปตรึกตรอง การพิจารณานั้นจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ถ้าใจของเรานี้ยังไม่ได้หยุด ไม่หยุดแล้วกำหนดใจให้นิ่งไม่ได้ เมื่อกำหนดใจให้นิ่งไม่ได้ ก็ยังกำหนดใจให้สงบไม่ได้ เมื่อกำหนดใจให้สงบไม่ได้ ก็จะกำหนดว่าใจนี้อยู่ไหนไม่ได้ เมื่อทำเช่นนี้ไม่ได้ พิจารณาไม่ได้ ส่วนใหญ่ของพระภิกษุหรือศิษย์ของอาจารย์ หลายคนชอบนั่งสมาธิ ถามว่าใจเรานั้นไม่เคยกำหนดให้นิ่งลงเลย สมาธิความสงบเกิดขึ้นได้อย่างไร สมาธิขั้นสูงอยู่ที่ไหน อยู่ที่ทุกๆขณะจิตของเรานั้น สามารถกำหนดจิตให้นิ่ง ศิษย์ทำได้ไหม พิจารณาง่ายๆ ใจของศิษย์เป็นใจที่ศรัทธา หรือเป็นใจที่กังขา กังขาแปลว่าอะไร ใจของศิษย์นั้นเป็นใจที่ศรัทธาหรือกังขา อย่าให้สองสิ่งนี้สลับกันไปมา ขอให้สิ่งอยู่ในใจ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเดียว ใครมีคมบ้าง คมปัญญาตัดกิเลส ลองวาดรูปที่มีมีดสองคม คมหนึ่งเป็นคมปัญญา คมปัญญาตัดกิเลสใช่ไหม คมอีกข้างหนึ่งเป็นคมของความฉลาดดีไหม คมปัญญานี้เอาไว้ตัดกิเลส กิเลสนี้มาจากไหน กิเลสเกิดขึ้นได้จากอะไร กิเลสเกิดจากอายตนะใช่หรือไม่ อายตนะมีสิ่งใดบ้าง มีหู ตา จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อตาไปมองสิ่งภายนอก เกิดเป็นการยึดติดในรูป ก็อยากจะได้ของสิ่งนั้น เมื่อหูได้ฟังว่าของดี ยี่ห้อดี ราคาแพง เราก็อยากได้ในสิ่งนั้นอีกใช่ไหม เมื่อลิ้นเราสัมผัสในรสชาติอาหาร เกิดเป็นกิเลส อยากลิ้มรสอันนั้นต่อไปใช่ไหม เมื่อคมปัญญาให้ตัดกิเลส แล้วคมฉลาดเป็นอย่างไร เช่นตอนนี้เดินไปข้างหน้าต้องลำบากแน่ๆ ก็หลบเสีย รู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบ ไม่พึงใจก็หลบเสีย อย่างนี้เรียกว่าความฉลาดไหม ความฉลาดคือรู้จักเอาตัวรอด ฉะนั้นความฉลาดกับปัญญาต่างกันตรงไหน ปัญญาทำให้เราไม่ได้รู้จักแต่จะหลบหลีกอย่างเดียว แต่จะรู้ว่าเมื่อไรควรหลบหลีก เมื่อไรควรตั้งใจรับ เช่น เมื่อเคราะห์กรรมมาถึง ก็ให้ตั้งใจรับ รับแล้วพ้นได้ ถ้ามีแต่ความฉลาด เคราะห์กรรมมาถึงก็หลบเสียหลีกเสีย ในที่สุดเคราะห์กรรมก็ต้องย้อนกลับมาหาเราอีก ฉะนั้นศิษย์เลือกที่จะเป็นคนฉลาดหรือคนมีปัญญา มีดอันนี้มีสองคม คมหนึ่งเป็นคมดี คมหนึ่งเป็นคมร้าย จะเลือกใช้คมไหน คมแห่งปัญญาใช่หรือไม่ คำว่าคมปัญญาตัดกิเลสนั้น เป็นคำที่ค่อนข้างจะสูง เพราะว่าทำได้ยาก มนุษย์นั้นมีกิเลสทุกคน กิเลสนั้นพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟ้า เราจะเป็นคนที่ใช้ปัญญาของเราตัดกิเลส ปัญญาอยู่ที่ใจ ตัดได้ยามใด การเวียนว่ายตายเกิดก็หยุดลง ง่ายเช่นเดียวกับมนุษย์นั้นอยู่ด้วยรัก โลภ โกรธ หลง จึงเวียนว่ายไปด้วยเกิดแก่เจ็บตาย หากวันนี้ที่มีชีวิตอยู่ ไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ ไม่สามารถหลุดพ้นจากความรัก โลภโกรธหลงได้ อย่ามั่นใจว่าภายหน้านั้นจะหลุดพ้นได้ หากวันนี้สามารถดับอารมณ์ต่างๆได้ จงมั่นใจว่าวันข้างหน้าก็ดับได้เช่นเดียวกัน พระโอวาทพระอาจารย์จี้กง